โอ้โห เฮ้ยมีลายผสมด้วยแฮ่อุ้ยอันนี้ด่างเยอะจังเลยอ่ะอุ้ยทั้งแดงทั้งเขียวโอ้โห โอ้โหโดยรวมแล้วสวนนี้เนี่ยโอ้โห โอ้กล้วยด่างเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมครับแชมป์ก็มาอยู่ที่สวน The Lord of the Garden ครับผมที่จังหวัดระยองนี่เห็นว่าวิกเตอร์เนี่ยเขาอยากได้กล้วยด่างได้เดี๋ยววันนี้เนี่ยป่าแชมป์เนี่ยจัดให้โอ้ยมันจะสักเท่าไหร่กันเชียวเดี๋ยวจะพามาดูน้องอยากได้แบบไหนเดี๋ยวพี่จัดให้เออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะต้นราคาเท่าไหร่เอ้ยมาตามมา เฮ้ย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 นี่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 เฮ้ยต้นนี้น่าสนใจฮะคุณผู้ชมมีด่างเขียว <laughs> ด่างแดงโอ้โอ้
อ้าวโอ้สวัสดีครับน้องแชมป์
โอ้คุณโจวันนี้พี่
ครับผมน้องแชมป์น้องแชมป์อยากได้ต้นไหนมั่ง
โอ้ย พี่โจวันนี้ ผมเนี่ยเจอต้นนี้ต้นแรกเลยแล้วผมอยากได้
ครับ ครับ
ผมจะเอาไปฝากน้องวิกเตอร์ต้นนี้ราคาเท่าไหร่พี่ว่าจะไปฝากน้องซะหน่อย
สองแสนครับต้นนี้สองแสนบาท
สองแสนบาท
สองแสนครับถือว่าราคาไม่สูงครับครับ
สองแสนบาทเออเออผมว่ามันแดงไป
อืม
วิกเตอร์น่าจะไม่ชอบสีแดงเท่าไหร่พี่
ครับ
อ่าอันนี้สีเขียวสีเขียวเยอะมาหน่อยต้นนี้ต้นนี้เท่าไหร่พี่
สี่แสนห้า
สี่แสนห้า แพงกว่าเมื่อกี้ เฮ้ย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 ผมว่าต้นนี้พี่โจ
ครับ
ต้นนี้น่าจะ น่าจะโอเคหน่อย
ครับ
น่าจะโอเคอันนี้ ต้นนี้เท่าไหร่พี่
อ๋อต้นนี้หนึ่งหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทครับ
อือหือกล้วยด่างแต่ละต้นของสวนนี้ ราคานี่เป็นแสนเป็นล้านครับ ซื้อบ้านซื้อรถได้เลยทีเดียว ราคานี้ไม่ใช่ว่าพี่โจเจ้าของสวนเขาโม้หรืออุปโลกขึ้นมาเองครับ แต่มันเป็นราคาที่ซื้อขายกันจริง ๆ บรรดาลูกค้าและ เอฟ ซี ในเพจเขาทราบกันดีว่าที่สวน The Lord of the Garden จังหวัดระยองนะครับ เป็นสวนกล้วยด่างที่เน้นปลูกสายพันธุ์แดงอินโดที่สวยงดงามที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยครับ โดยคุณโจนิริศนาถอดีตนักธุรกิจค้าพลอยที่ผันตัวมาศึกษากล้วยด่างอย่างจริงจัง ต่อยอดเพาะพันธุ์สร้างรายได้มหาศาล จนได้ชื่อว่าสวนกล้วยด่างร้อยล้าน แล้ววันนี้ครับ คุณแชมป์มาถึงที่ทั้งที พี่โจนะครับก็พาชมทั่วสวนครับ ดูทุกต้นสนใจต้นไหนก็จัดกลับบ้านได้เลยนะครับ คุณแชมป์
อันนี้คือคือเป็นเป็นลายอะไรพี่
ลายเทพครับลายเทพ
ลายเทพเทพโพงาม
เย้
พี่โจก็ช็อตตามด้วยนะแต่ช็อตเบาๆอ่ะอันนี้ลายเทพ
เออ ครับผม
ลายเทพอย่างเงี้ยพี่ต้นราคาเท่าไหร่
ต้นแม่เขานี่หลักล้าน
หลักล้านเลย
หลักล้านนะครับ แต่หน่อเขานี่ออกมานี่ขายต่ำๆสุดเนี่ยหกแสน
อ่ะ นี่มีกี่หน่อครับหนึ่งสองสามกี่หน่อครับพี่
สี่หน่อ
สองล้านสี่
สองล้านสี่ครับ
เฉพาะหน่อนะ
ใช่ใช่
เฉพาะหน่อคุณผู้ชมไอตัวเล็กๆต้นเล็กๆอ่ะหูซื้อคอนโดได้แล้วอ่ะ
ครับ ได้
ความแพงของเขาเนี่ยอยู่ที่ตรงไหน
ที่ลายนะครับก็ความแพงความถูกแพงอยู่ที่ลายเลยครับลายลายของกล้วยนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ลายเทพคือเป็นลายที่มีความเขียวแทรกแดงเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ถือว่าเป็นเขียวยิ่งเยอะ
อืม อืม
นี่แค่ราคาหน่อเล็กๆของกล้วยด่างลายเทพนี่ก็ปาเข้าไปหลักแสนครับถ้าเป็นต้นแม่พันธุ์ก็เป็นล้านครับ <laughs> แต่พี่โจบอกว่ายังมีลายที่เหนือกว่าเทพนั่นก็คือมหาเทพมูลค่านี่สูงริบทำไมถึงได้ราคาสูงขนาดนั้นไปชมกันครับ
อ่านี่เลยนี่ลายจักรพรรดิถือว่าเป็นลายที่เหนือกว่าเทพ
ฮะ
ลายเขาจะมีนะครับลองดูหลังใบเขานะครับ
อ๋ออ่าอ่าอ่าความ
นี่ ความสวยของเขานะครับนี่ก็คือเขาจะมีหลายลายในต้นเดียวกัน
ฮะ
มีความสวยงามนะครับความสวยงามของเขานะครับ
อืม
มีลาย ตรงนี้เป็นลายเพ้นนะครับพายุเพ้นนะครับ
ฮะ
พายุเพ้นนี่เป็นวากิวพวกนี้นะครับเขาจะมีหลายลายอยู่ในต้นเดียวกัน
ฮะ อ๋อ
มีกลุ่ม ดาวกาแล็กซี่นะครับเหมือนกาแล็กซี่ใช่ไหมครับ
ฮะ
ที่เป็นเหมือนเราตอนเด็กๆเราดู
อ่าเวลาเวลาเราถ่ายรูป
ทีวี นั่งยาน
อ่า
นั่งยานไปก็จะมีแสงแสงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ่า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 อ๋อ
ต้นนี้นะครับต้นนี้ขายไปที่สามล้านบาท
ครับ สามล้านบาท
สามล้านบาท
สามล้านบาทคุณผู้ชม
ขายไปแล้วครับขายไปแล้ว
แต่ก็ยังครับแม่ยังไม่ใช่กล้วยด่างที่พีคที่สุดของสวนนี้เพราะยังมีต้นที่พี่โจเพาะพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาจนมีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของสวนเดอะลอร์ดครับรวมไปถึงต้นกล้วยด่างที่มีมูลค่าสูงที่สุดให้คุณผู้ชมลองทายนะครับว่ามันจะเท่าไหร่แต่ผมว่าหลายๆท่านน่าจะเดาไม่ถูกเพราะว่าอาจจะคิดไม่ถึงว่ามันจะมีราคาสูงได้ถึงขนาดนี้เลยแหละครับเนี่ย
อันนี้พี่อันนี้อันนี้อันนี้กี่หมื่นพี่
อันนี้นะต้นแม่นะครับต้นแม่
ฮะ
ซื้อมาสิบล้าน
สิบล้า
สิบล้านนะครับต้นนี้สิบล้านนะครับต้นนี้สิบล้าน
น ผมผมผมฟังไม่ผิดใช่ไหมสิบล้าน
ใช่ต้นนี้คือต้นชื่อ The Lord เป็นชื่อของสวนเลยแล้วเราก็ขายหน่อเขาหน่อละสองล้านบาทดูความสวยของเขาเลยครับ
โอ้โห อันนี้หน่อสองล้าน
ใช่หน่อสองล้านบาท
คือทุกหน่อที่ออกมานี่คือมีมูลค่าสองล้านบาท
ทุกหน่อที่ออกมานี่มูลค่าสองล้านบาททุกหน่อเลย
อันนี้คือความสวยของเขาเนี่ยทำไมเขาถึงสิบล้านแล้วมันลายของเขาเนี่ยมันคือลายอะไรพี่
ตอนนี้ต้นนี้นะครับมีทั้งหมดสี่ลายนะครับสี่ลายในต้นเดียวกันนะครับก็มีลายพายุตุ๊กแกครับตุ๊กแกก็คืออยู่ในกลุ่มนี้
ฮะ ครับ อ่าก็จะเป็นเหมือนผิวหนังใช่ไหมลายผิวหนังตุ๊กแก
ใช่ ใช่เป็นจุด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 นะครับ
อ่า โอ้อันนี้คือรวมเลยอยู่ในนี้
แล้วก็มี paint นะครับ
ครับ
paint อ่านี่เห็นไหมเรามี
เพน
paint เนี่ย
ฮะ
มีปี paint ออกมา นะครับมี paint ออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็มีวากิว
วากิว
วากิวก็คือตรงนี้ กลุ่มวากิวนะครับวากิว
อืม อารมณ์เหมือน feel เอ ห้า เนื้อ เอ ห้า วากิว
ใช่ใช่วากิวนะครับ
อ่ามันจะมีแบบเหมือนเหมือนไขมันขาวๆแซมๆอันนี้ก็จะเป็นเขียวๆแซมๆออกมา
ใช่ แล้วก็มีกลุ่มแกเล็กซี่นะครับเป็นกลุ่ม
ครับ กาแล็กซี่
เป็นกลุ่มเหมือนที่เรา
ตรงนี้ตรงนี้นะใต้ใบ
นี่ครับ ใช่ที่เป็นเหมือนเรานั่งยาน
ครับผม
นั่งยานอวกาศเหมือนเด็กๆที่เราดูการ์ตูน
อ่าอ่าอ่า มันจะเป็นแบบเหมือนแสงที่เวลายานยานขับเร็วๆ
ยานวิ่งไปแล้วก็วิ่งฟุบฟุบฟุบอ่าใช่เขามีทั้งหมดสี่ลายในต้นเดียวกัน
อ่าแล้วแสงมันวิ่งอ่า คุณผู้ชมครับต้นเดอะลอร์ดสิบล้านบาท
ครับ
ที่มาที่ไปพี่ฮะ
ใจเราอยากต้องการเปิดสวนแล้ว
ครับ
เราเลยต้องการหาซื้อต้นกล้วยเป็นประธานที่สวนหนึ่งต้น
อืม อ่า
สวนเราอยู่ในซอยในป่าเราเข้ามาใหม่ไม่มีใครรู้จัก
ครับ
เราก็เลยอยากได้ต้นที่สวยที่สุดในวงการเขา
อ่า
สรุปต้นนี้ เราก็เลยโทรไปถามเขา ว่าพี่ครับช่วยคิดให้ผมหน่อย
อ่า
สิบล้านบาทคิดให้ผมหน่อยโอเคตกลงขายให้เรา
ตกลงขายให้
ใช่
โอ้ยผมว่าคือต้นน่ะต้นไม้อ่ะก็เลือกก็เลือกคนเหมือนกันนะ
ใช่เพราะเราตามตื้ออยู่สิบสี่วัน
เพราะเออ อ่า
แต่กล้วยด่างต้นที่คุณโจจะพาคุณแชมป์ไปชมอีกต้นนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ครับ และก็สวยที่สุดของสวนนี้ มีชื่อว่าเจ้าร้อยล้านครับ <laughs> เพราะต้นนี้ในอนาคตสามารถสร้างรายได้ให้พี่โจทะลุร้อยล้านบาทอย่างแน่นอน
และนี่คือนะครับผมกล้วยด่างอินโดที่มีชื่อว่า กล้วยด่าง เจ้าร้อยล้านฮะคุณผู้ชมครับโอ้โหพอมาดูเสร็จปุ๊บผมว่าต้นนี้เนี่ยทรงดี
ครับครับ ใช่
สวยลายสวย
ใช่
แล้วทุกๆคนนะครับผมมีหลายคนมากที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ยกให้เจ้าร้อยล้านต้นนี้เนี่ยเป็นต้นกล้วยด่างอินโดที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ก็ประมาณนั้น
โอ้โหฟอร์มมันสวยมาก
นะครับ สวยแล้วก็นี่ครับ
ความสวยของเขาคือยังไงเดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายรายละเอียดหน่อยพี่
ลาย นี่ครับลายเขาแบบว่าถือว่าเป็นพายุฮาร์ฟวากิว ที่สวยเด่นสง่าแล้วฟอร์มสวยแล้วลายตั้งแต่ก้านเลยนะครับกล้วยนะครับหายากมากเป็นพื้นเขียวลายแดง
อ่า
ครับลายตั้งแต่ก้าน
อืม ลายตรงมาก
ดูข้างล่างเนี้ยเหมือนบาร์โค้ดเลยเห็นไหมครับ
ฮะ
ซื้อวันแรกนะครับ story ของต้นนี้นะครับอยู่บนเขาเราก็ไปซื้อมา
ครับผม อ่า
เราไปเอาเข้ามาถึงตอนกลางคืนเลยนะไลฟ์สดเลย
อ่า
เปิดขายหน่อละเจ็ดแสนเจ็ดหน่อ
สี่ล้านเก้าคุณผู้ชม
เฉพาะหน่อลูกนะ
อ่า
ต้นแม่อยู่
ยังอยู่
แล้วหน่อถัดไปเราขายหน่อละล้าน
อืม
ครับ
นี่ขนาดแค่ล็อตแรกนะคุณผู้ชมครับเฉพาะหน่อเขาเนี่ยก็ปาเข้าไปสี่ล้านกว่า
ใช่
โอ้โห
ใช่
คุณผู้ชมที่ชื่นชอบกล้วยด่างลวดลายสวยๆหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้วยด่างสายพันธุ์แดงอินโดหรือถ้าอยากจะเข้ามาชมอาณาจักรกล้วยด่างร้อยล้านก็นัดหมายเข้ามาล่วงหน้าได้ที่สวน The Lords of the Garden จังหวัดระยองนะครับแต่ยังไม่ต้องหอบเงินแสนเงินล้านมาซื้อนะครับพี่โจแนะนำว่าธุรกิจนี้ต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้และก็ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วจะทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำเสมอไปเจ็บตัวกันไปก็เยอะครับและถ้าใครสนใจก็มาขอคำปรึกษากันก่อนได้ที่พี่โจยินดีต้อนรับชาวไทยทึ่งทุกท่านนะครับ
น้องแชมป์มาทั้งที
ครับ
พี่โจอยากจะสอนวิธี
ฮะ
ไปต่อยอด
ครับ
นะครับพี่โจมีอะไรจะมอบให้นะครับ
โอ้ย
อ้าวนี่นะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่ นี่นี่เลยนะครับ
โอ้โห
ก็ขอมอบให้น้องแชมป์นะครับ
โอ้โห
ครับผม
วันนี้ผมได้กล้วยด่างแดงอินโดกลับบ้านด้วย
ฝึก
อ่า
เลี้ยงนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างอาชีพที่สองและเป็นรายได้ให้เราได้
ครับ อืม ครับผม
เราสามารถที่จะจับเงินแสนนะครับเงินแสนและหลายหลายแสนได้นะครับจากกล้วยต้นนี้นะครับ
ฮะ ครับ ครับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณนะครับผมพี่โจนะครับผมที่เปิดสวน
ครับผมครับผมครับ
The Lord of the Garden
ครับ
ให้เรามาดูนะครับผมกล้วยด่างแดงอินโดที่โอ้โหพิเศษสุดๆแบบนี้น่าทึ่งแบบนี้ครับ
ครับ ครับยินดีครับ
นี่ก็ต้องขอบคุณด้วยครับพี่
ครับผมครับผมครับ